สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอส ซี จี หนึ่งร้อย ปี นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
ข้อแรก ไปกันที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ครับ
ต้องบอกว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ที่ทำให้เหล่านักเดินทางผู้ใฝ่หาความสุนทรีต่างพากันหลงไหลนั่นก็คือความเป็นเมืองแห่งเสียงเพลงดนตรีและศิลปะที่แทรกซึมอยู่ในหัวใจของคนฟิลิปปินส์ทุกวัยและถูกสะท้อนออกมาผ่านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ชื่นชอบการร้องรำทำเพลงศิลปะการแสดงภาพวาดรวมถึงงานประติมากรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งประติมากรรมรูปปั้นที่เรียกว่าเป็นงานศิลป์ชิ้นเอกที่พบได้ทุกมุมเมืองซึ่งนอกจากการทำหน้าที่เป็นสถาปัตยกรรมสร้างความโดดเด่นให้กับเมืองแล้วรูปปั้นเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์แทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคนสำคัญของวงการทหารอย่างนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ผู้บัญชาการภาคพื้นแปซิฟิกแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือแม็กซิโมโซลิเวนนักสื่อสารมวลชนผู้พลิกโฉมวงการหนังสือพิมพ์ของฟิลิปปินส์รวมถึงนักการเมืองและอดีตประธานาธิบดีคนต่างๆซึ่งรูปปั้นของแต่ละคนก็จะมีท่าทางไม่ซ้ำกันเลยล่ะครับ พี่ไอน์สไตน์เลยได้เดินชมเดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆจนมาสุดทางที่รูปปั้นของบุคคลคนนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของฟิลิปปินส์เช่นกันน้องๆลองทายกันดูสิครับว่ารูปปั้นที่เห็นอยู่นี้เขาคือใคร
รูปปั้นที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาคือใครนะครับ ไปกันที่สีน้ำเงินก่อนเลย
ผมคิดว่าเป็นเอ่อผู้กอบกู้เอกราชครับ
ลักษณะท่าทางเมื่อกี้ที่สังเกตดูค่ะ รูปร่างลักษณะจะค่อนข้างตัวเล็ก
อืม
แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าจะมีเชื้อสายจีน
อืม
เราก็เลยคิดว่าในเมื่อเขายังมีรูปปั้นของชาวอเมริกาได้
อ่ะ
ก็น่าจะมีรูปปั้นของชาวจีนได้ อาจจะเป็นชาวจีนคนแรกที่มา
เขาคือ
ทำการค้าที่ฟิลิปปินส์ก็ได้
อ๋อ
คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเวลาเราไปดูการแสดงพวกออร์เคสตราค่ะเหมือนเป็นคนคุมจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคนคุมใช่ไหมครับ อ่า อ่า
วาทยากร
ว วาทยากรครับผม
แต่ว่าเป็นจังหวะ
<laughs> ผมคิดว่าดูจากลักษณะท่าทางของรูปปั้นเนี่ยเวลาผมผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่า เขากำลังให้ความบันเทิงหรือให้ความรื่นรมอยู่นะ
อ่า
อ่าลักษณะที่เขาเหมือนเขามีจังหวะเหมือนแบบ
ยังไงยังไงยืนยืนยืนนิดนึง
ผมผมที่ผมเห็นรู้สึกมันจะมีอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมรู้สึกปะ หรือพี่รู้สึกเป็นคนเดียว
นี่อย่าบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์นักล่าฝันนะ
ไม่ไม่ ไม่แต่ผมแต่ผมรู้สึกว่าเห็นเห็นรูปปั้นครับรู้สึกว่าให้ความรื่นรมย์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าการบันเทิงหรือว่าดนตรีที่เกี่ยวข้องกับประเทศฟิลิปปินส์ครับ
เออ ถ้างั้นมาลองฟังกันบ้างดีกว่าครับว่าทั้งสามท่านของเราวันนี้คิดเห็นอย่างไรครับอาเกรียงครับ
บุคคลผู้นี้ที่ยืน ชี้นิ้วอยู่ชี้นิ้วเนี่ย คนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของฟิลิปปินส์เขามีความมุ่งมั่น มากๆที่จะพาฟิลิปปินส์ ไปสู่จุดมุ่งหมายแห่งการเป็นผู้นำการศึกษา
โอ้โห
แล้วในยุคหนึ่งเขาทำสำเร็จนะคนในเอเชียเราเนี่ยได้ส่งลูกหลานไปเรียนกันหลายๆประเทศ ประเทศไทย ก็ส่งไปเรียนด้วยพี่แอดคาราบาวก็เคยไปเรียนที่ฟิลิปปินส์
โอ้
ที่เห็นเนี่ย
อ่า
ก็คือ
นักการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาของ ฟิลิปปินส์
นี่
ครับผม
อาเกรียงครับช่วยช่วยทำอีกสักครั้งหนึ่งฮะเมื่อสักครู่นี้
อาเกียงเหมือนมาก
อุ้ย
นักการศึกษาเนี่ยจะไม่ทำท่าแบบนี้นะฮะ
อ้าว
ถ้าแบบนี้มันเป็นท่าตลกนะฮะ นี่คือนักแสดงตลกครับ
อ้าว
นักแสดงตลกน้องๆดูฮะดูมือดูชูมานิ้วหนึ่ง
ชูนิ้วนิ้วเดียวทำไมอ่ะ
นิ้วเดียวเนี่ยมันเป็นมุกของเขาฮะเนี่ยนี่เนี่ยแหละฮะ
อ่าอ่าอ๋อ เฮ้ยโอ้ไม่น่าเชื่อ
นี่
ทำได้ไงเนี่ย
นักแสดงตลกครับ
พี่แจ็คกี้จะบอกว่า ผู้ชายคนนี้
เป็นนักแสดงตลกศิลปินตลกนี่ครับ
คือ โอ้โห ข้อ C โอ้ยจะเป็นนักอะไรอีกเนี่ย
ที่ผมทำท่าให้ดูนี่ ใครน้องใครเคยเห็นไหม
ฟุตบอล
ถูกต้องสมจิตจงจอหอเป็นนักกีฬานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชูนิ้วนี่คือนักกีฬาครับแล้วก็ไม่ใช่นักกีฬาธรรมดาเป็นนักกีฬานะครับผู้สร้างชื่อให้กับ ประเทศฟิลิปปินส์คือในกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวนะครับปี หนึ่งเก้าหกสี่ ตรงกับพศสองห้าศูนย์เจ็ด
ฮะ
ฟิลิปปินส์ได้เหรียญครั้งแรกเป็นนี่ครับผมเอาหลักฐานมาให้ดูด้วย เป็นเหรียญเงินครับเพราะฉะนั้นผมขอย้ำอีกครั้งว่าชาวฟิลิปปินส์ภูมิใจกับนักกีฬาคนนี้มากนะฮะ
ทำท่าดิ
นักกีฬาครับ
เป็นข้อแรกที่น้องๆเครียดเลยนะฮะ อ่ะได้เวลาครับ กดครับ ต้องกดแล้ว ข้อไหนดี บอ.บู๋ครับ
ครับ น้องๆไม่มีวิสัยทัศน์เลยเปลี่ยนโรงเรียนโดยด่วน คุณครูไม่ได้สอนอะไรเลยว่าให้หัดสังเกตว่าท่านี้มันท่านักกีฬา
เออ
เออ
นี่ น้องๆสีน้ำเงินเทมาที่ข้ออาเกียงหมดเลยยี่สิบสามคนส่วนสีแดงครับ คิดว่าเป็น นักแสดงตลก มา และคำตอบคือ คือ นักแสดงตลกครับ
และนักแสดงตลกที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้เขาคือโรดอลโฟ เวลาคีซอนหรือที่มักเรียกชื่อเล่นกันว่าดอลฟี่นักแสดงตลกผู้เป็นตำนานของฟิลิปปินส์โดยตลอดระยะเวลากว่า หกสิบเจ็ด ปีในวงการบันเทิงดอลฟี่ได้ฝากผลงานไว้มากมายทั้งละครเวทีวิทยุภาพยนตร์และละครโทรทัศน์และด้วยความสามารถด้านการแสดงตลกที่ยากจะหาใครเปรียบดอลฟี่จึงได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งตลกของฟิลิปปินส์รวมทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักบุญขวัญใจชาวฟิลิปปินส์เพราะเขาได้บริจาคเงินเพื่อการกุศลให้กับคนยากจนมากมายรวมถึงพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของเด็กที่ตั้งอยู่ด้านหลังรูปปั้นก็มาจากเงินบริจาคของเขาเช่นกันดอลฟี่เสียชีวิตลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวัย แปดสิบสาม ปีซึ่งนับว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการบันเทิงฟิลิปปินส์ครับ
แหมคาดไม่ถึงนะ ที่รอนวิเคราะห์มาเมื่อกี้นี้ใกล้เคียงมาก
พอดีเขาเป็นรอน เอ เอฟ ไงฮะ
อ่า
เขาเลยรู้
เรียนถามด็อกเตอร์กันหน่อยนะครับ
ครับครับ
จริงๆแล้วเมื่อกี้มีโอกาสคุยด็อกเตอร์นะครับว่าที่ฟิลิปปินส์เองเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ
ครับ คน
บุคคลหลายๆบทบาทกัน
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับอย่างอย่างดอลฟี่เองเนี่ยนะครับเขาก็อย่างที่เมื่อกี้ใน วี ที อาร์ ได้บอกกันนะครับว่าเขาได้เงินจากการแสดงเยอะนะครับแล้วเขาก็เอาไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสแล้วก็สนับสนุนเรื่อง
ฮะ
ศูนย์การเรียนรู้เป็นจำนวนมากนะครับเรื่องเรื่องที่เราน่าจะพูดกันมากกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วในฟิลิปปินส์เนี่ยเนื่องจากภูมิประเทศเขาเป็นเกาะนะครับฟิลิปปินส์เป็นประเทศซึ่งมีเกาะอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่ติดต่อกันทรัพยากรก็น้อยเรื่องเดียวที่เขาให้ความสำคัญแล้วก็จะพัฒนาประเทศเขาได้คือเรื่องของคนนะครับแล้วคนจริงๆมาจากทุกแวดวงนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักแสดงก็ได้รับการเชิดชูอย่างเช่นแมนนี่ปาเกียวอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
นะครับ ฟิลิปปินส์นโยบายเรื่องการพัฒนาคนของเขาก็เป็นนโยบายซึ่งเขาให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับเราพบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับฟิลิปปินส์แซงอินเดียไปแล้วด้วยซ้ำนะครับในเรื่องที่กลายเป็นประเทศที่เขาเรียกว่า บี พี โอ นะครับหรือว่า Business Process Outsourcing คือรับจ้างผลิตให้กับแบรนด์ดังๆทั่วโลกนะครับอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็กำลังเป็นที่หนึ่งในโลกอยู่ด้วยก็คือเรื่อง call center
ฮะ
นะครับก็คือรับจ้างเอาโทรศัพท์จากทั่วโลกเลยพ่วงสายมาที่ฟิลิปปินส์แล้วตอบคำถามเวลาอยู่ในประเทศไทยเราโทรไปถามปัญหาเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทบางบริษัทเนี่ยคนที่รับโทรศัพท์ไม่ใช่คนไทยนะครับแต่เป็นคนที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญในการพัฒนาคนเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำพาประเทศไปสู่การเจริญรุ่งเรืองครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างรายการที่สนับสนุนเรื่องการคิดอย่างลักษณะรายการอย่างที่เราดูกันวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้เยาวชนของเราพัฒนาแล้วก็เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับดรครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอาละฮะ มาต่อกันข้อนี้ เอากลับมาใกล้ตัวเรากันบ้างมามาที่นี่ครับประเทศไทยครับ
และที่ราชอาณาจักรไทยในวันนี้พี่ไอน์สไตน์ขอพาน้องๆออกเดินทางมายังจังหวัดที่ตั้งอยู่บนส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูนั่นก็คือจังหวัดระนองนั่นเองโดยส่วนที่แคบที่สุดนี้มีระยะทางจากฝั่งทะเลตะวันตกจรดฝั่งตะวันออกกว้างเพียงห้าสิบกิโลเมตรบริเวณคอคอดกระในเขตอำเภอกระบุรีซึ่งที่นี่น้องๆสามารถแวะชมวิวทิวทัศน์สวยงามของแม่น้ำกระบุรีได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ชื่อของจังหวัดระนองยังเพี้ยนมาจากคำว่าแร่นองเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรแร่ธาตุเป็นจำนวนมากและแร่ธาตุที่ทำรายได้ให้แก่จังหวัดเป็นจำนวนมากในแต่ละปีคือแร่ดีบุกและแร่วุนเฟรมที่สำคัญยังมีสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อที่ไม่ว่าใครก็ตามที่มีโอกาสผ่านมาที่บ้านทับหลีจังหวัดระนองจะต้องซื้อเป็นของฝากกลับบ้านไปแน่นอนนั่นก็คือซาลาเปาทับหลีโดยน้องๆจะสังเกตเห็นร้านขายซาลาเปาเรียงรายสองข้างทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรซึ่งทุกร้านก็ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาการทำซาลาเปาสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และหลังจากที่พี่ไอน์สไตน์เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดระนองจนทั่วก็ได้พบกับจานหินในตลาดแห่งหนึ่งเข้าน้องๆช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับว่าจานหินที่เห็นอยู่นี้มีไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำอะไรคิดครับ
ที่ทำซาลาเปา
ที่ทำซาลาเปา
ที่ทับแร่
เขาเรียกว่า
มาลองถามน้องๆนะครับทีมสีแดงก่อนกันบ้าง
แล้ว
ที่ทำซาลาเปาค่ะที่รูดแป้งอะค่ะ
น้องหิวแล้วนี่หิวแล้ว
อาจจะเป็นแบบที่ถูๆอ่ะถูๆให้มันเป็นวงกลม
คือเป็นแท่นที่เอาไว้วางใช่ไหมฮะ
วางแป้งแล้วก็ถูๆอะค่ะ
วางแป้ง
อ๋อ พี่รอแล้วครับ
จังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของแร่แร่ธาตุใช่ไหมครับเขาจะเอาไว้ ไปอยู่ในที่ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กอะฮะ แล้วแกว่งลงไปในในที่ที่มีแร่ธาตุต่างๆแล้วตัวแร่ธาตุมันจะมาติดอะครับ ตัวดูด แร่ครับผม
ตัวดูดแร่
ใช่ครับแล้วก็เอาแร่ที่ได้ขึ้นมาเนี่ยคือไปใช้ประโยชน์
มาดูทีมสีน้ำเงินกันบ้าง
ถึงพี่รอนพูดจะดูมีเหตุและผล
ครับ
แต่ฟังทีมหนูก่อนค่ะ
น่าจะเป็นแบบพวกจานหินร้อนๆสมัยก่อนครับผม
ฮะ
คือเวลาเขาเอาจานหินเนี่ยเอาไปวางบนพวกกองฟืนน้ำมันร้อนๆครับผมแล้วก็ เอาซาลาเปาวางไว้ <laughs> แล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟให้คนกินอย่างเงี้ยครับผม เสิร์ฟเป็นจานเสิร์ฟซาลาเปาครับผม
ซาลาเปาจานร้อนค่ะ
ซาลาเปาจานร้อน
เหมือนกระทะร้อนสมัยเนี้ยครับผม
มาลองฟังหัวหน้าทีมกันบ้าง แพ้คะ
อย่าไปคิดเยอะค่ะ จานหินที่เขามาเนี่ย ไปตลาดซื้อปุ๊บเวลาไฟดับเอาเทียนมาอีกเล่มหนึ่งแล้ววางบนเอาเทียนวาง ใช่เลยมันคือเชิงเทียนค่ะ
ผมว่ามันต่างนะครับระหว่างคิดต่างกับไม่ได้คิด มาลองฟังดาราที่ของเรากันบ้างดีกว่าครับพี่ๆทั้งสามอาเกรียงครับ
อันเนี้ย จะบอกให้ฟังได้เลย
อ่ะฟังดีๆนะฟังดีๆนะ
อาเกรียงไปเพิ่งกลับมาเหมือนกัน ไปไปครับ แต่อันเนี้ย ไปเอามาจากพม่า คือระนองเนี่ยไปเอาต้นแบบมาจากพม่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าจานหินร้อนคือคนพม่าเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารไอ้พวกเนื้อเสียบ
อืม
เนื้อเสียบร้อนๆอะไรเอาไปจุ่มเอาไปจุ่มเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะมีวางขายอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเก็บความร้อนได้ดีก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปเผาเผาไฟก่อนให้มันร้อนไว้เอาเนื้อไปวางไว้บนนั้น มันจะเก็บความร้อนอันเนี้ยคือหินจานร้อน หินจานร้อนหินจานร้อนยืนยัน
ฮะ
อาเกียงไประนองมา
ไปมาแล้ว
ไปกี่วันครับ
สองวัน
สองวัน
เพิ่งกลับเมื่อกี้
คือพอดีพอดีเพื่อนเป็นนายตำรวจอยู่สภ.ระนอง
ครับ
โอ้โห
ก็คุยเรื่องระนองให้ฟังเยอะ ที่บดยาครับ มันจะมีพวกคล้ายๆสากมีอะไรรากไม้สมุนไพรหัวต่างๆหัวหอมหัวกระเทียมอะไรเงี้ยนะคล้ายๆ
อ่า
นี่ฮะบดยา
เอาไว้บดยา
อ่านี่ง่ายๆเลยฮะไม่ต้องคิดมากเลยนี่คือที่บดยาครับ
บอกให้เลยนะฮะ ถ้าน้องๆไม่เชื่อพี่ข้อนี้น้องๆจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลย นี่คือที่ฝนทานาคานะครับธนาคารน้องๆอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังธนาคามีมีคนแบบแปะๆหน้าเห็นไหมสมุนไพรนะครับที่มีชื่อเสียงชนิดหนึ่งของประเทศพม่ามันเป็นสมุนไพรนะครับเป็นท่อนๆแล้วเราเอามาหั่น พอเราเอามาหั่นเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยหั่นเลยหั่นเป็นท่อนๆเสร็จแล้วก็ฝน ฝนกับไอ้แท่งหินเนี่ยนะครับ ฝนเสร็จ แล้วก็หน้าไปถูแท่งหินเนี่ยฮะ ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
เหรอ โอ้
มาพูดเล่น
โอ้
ฝนเสร็จแล้วก็มาทาหน้าทาผิวตัวผิวเนื้อผิวตัวอย่างนี้ สรุปว่า
อืม
แท่งนี้คือนะฮะที่ฝนธนาคาครับ
คิด วิเคราะห์และ กดครับ เอาละสิ เข้าใจว่าสีน้ำเงินจะไปเรื่องจานหินร้อน ไม่ไปนะและที่เหลือทั้งหมดครับ เลือก ที่ฝนทานาคา และจานหินที่เห็นนี้นะฮะ มีไว้เพื่อ เพื่อ ฝนธนาคาครับ
เชื่อพี่นี่ ไม่มีผิดหวัง
อ่า
และสถานที่ที่พี่ไอน์สไตน์เดินทางมาพบกับจานหินสำหรับฝนธนาคารนี้ก็คือตลาดเทศบาลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าตลาดพม่าในตัวเมืองจังหวัดระนองนั่นเองครับและเนื่องจากจังหวัดระนองมีเขตติดต่อกับประเทศเมียนมาที่นี่จึงเป็นเขตอนุโลมให้ชาวพม่าเข้ามาทำงานและเป็นแหล่งจับจ่ายซื้อของของชาวเมียนมาได้อย่างเสรีโดยเจ้าจานหินหรือแท่นหินสำหรับฝนธนาคาที่พี่ไอน์สไตน์พบเจอนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาเมียนมาว่าเจ้าเปรียงโดยมีวิธีใช้คือนำท่อนธนาคาที่หั่นแล้วมาฝนกับแท่นหินแล้วผสมน้ำลงไปเล็กน้อยเมื่อฝนไปได้สักพักจะได้น้ำธนาคามาทาผิวหน้าและผิวกายซึ่งธนาคานี้เป็นสมุนไพรพม่าที่มีคุณสมบัติในการบำรุงผิวให้นุ่มนวลดูดซับสิ่งสกปรกบนใบหน้าและกันแดดได้อีกด้วยโดยถ้าหากน้องๆมีโอกาสเดินทางไปยังประเทศพม่าก็จะพบกับสาวๆที่พอกธนาคากันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว
เป็นสูตรเฉพาะสูตรลับเลยของสาวๆชาวเมียนมากัน
ครับ ครับครับ
นะฮะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะสาวๆนะครับแต่ว่าหนุ่มๆเมียนมาก็ใช้นี่ด้วยเหมือนกันเขาก็จะขูดๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาน้ำผสมแล้วก็ใช้ทานะครับจริงๆเดี๋ยวพอน้องๆขึ้นม.ปลายนะครับจะมีปัญหาเรื่องเป็นสิวกันเยอะ
ครับ ฮะ ครับผม
ถ้าไประนองซื้อมาเลยฮะรุ่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่ม.ปลายจนเข้ามหาวิทยาลัยยังไม่หมด นะครับ
คือจะบอกว่าด็อกเตอร์จะบอกว่า เจ้า กิ่งไม้นี้นะฮะหรือสมุนไพรนะ
ฮะ ครับ <coughs> ครับมัน
ธนาคารนี้ แก้สิวเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีสารที่ช่วยดูดซับความมันในขณะเดียวกันตัวสมุนไพรเองเนี่ยมันมีสารในการยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวเพราะจริงๆถ้าอยากได้สมุนไพรที่แบบออร์แกนิกมากๆไม่มีสารปรุงแต่งใดๆแล้วไม่แพ้เนี่ยนี่เลยฮะธนาคา
ฮะ ธนาคารเลยเหรอครับ
ครับสูตรของเมียนมาแท้ๆแบบนี้คือเมียนมาเนี่ยทั้งประเทศนะครับใช้นี่หมดแล้วหน้าเด้งกันหมดทั้งประเทศเลย
โอ้โหพี่แพรคะ
ฮะ
ค่ะ
สนใจไหมคะ
สองอันค่ะ
อันเดียวนี้ก็ lifetime แล้วครับผมว่า
ขอบคุณดรนะครับ อ่ะพักคุณก่อนเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ครับ